เดือนแห่งความสุข
มีความสุขเจ้า
ชาวสีม่วง LGBT
สีม่วง เจ้า เดือนของหมู่เฮา
มีงานกี่งานแล้วเนี่ย
ว่างเจ้า
ว่าง ว่างเสมอ
ก็รอเปิ้นโทรมา
พี่สาวว่างอี้
เจ้า ว่าง
น้องก็ว่างเจ้า
อ๋อ บ่ว่างเจ้า
อีนี่อย่างใด
กาตั๋ว อ๋อ หมู่เฮาเนี่ยเนาะ ตี้ฮอมบาร์อย่าตั๋ว โอ้ ตี้หั้นนะเลิศนะ ฉันจะบอกหื้อเธอ ว่าตี้หั้นนะ เปิ้นตี้จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย นั่นนะ เอาตี้หั้นนะตั๋ว ม่วน ไปติดชึ่ง ติดชึ่ง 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 อย่าเต้นเอี้ย เออ นะ เปิ้นชอบเพลง ตี้จอดรถก็กว้างกว้าง ฮะ ปี้สาวสองพัน ปี้โอเดสอะ เขาบ่ใจ้ว่าง เฮ้อ เขาบ่ใจ้ว่าง ฉันไปคนเดียวก็ปอแล้ว ก็น่ากา ก็ไปกับละอ่อนหมู่เฮาอะ คนเฒ่าคนเถิบอะ โอ้ คนเฒ่า ปล่อยเขาไป คนตี้คนตางเขา เฮาบ่สะดวก โอเค โอเค แล้วเจอกั๋นอาทิตย์หน้านะเจ้า ตี้ฮอมบาร์เนาะ เจ้า บ๊ายบายคุณเพื่อน
ฮัลโหล เออ กา เออ วันพูกอี้ อี้ ตั๋วจะนัดมันไปวันพูกกา ครบรอบวันคบกั๋นอี้ โอ้ ที่รัก ไปฮอมบาร์กา ดนตรีเลิศ ตั๋วมีตึงดนตรีสด มีดีเจ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีอาหาร เปิ้นว่างสำหรับตั๋วเสมอ เปิ้นว่างทุกวัน พร้อมมีสัมพันธ์กับเธอ รักเธอนะคะ จุ๊บจุ๊บ จุบุ จุบุ วันพูกเนาะ โอ้ย กี่โมงก่อ สักทุ่มนี่ย่า ได้กา ได้ ได้ ฮอมบาร์วันพูกเจอกั๋นเนาะ 1 ทุ่ม ความรักผลิบาน
เจ้า ได้เลย อ้าย ไปวันนี้เลยกา โอเค โอเค ปะกั๋นตี้ฮอมบาร์ ปะกั๋นตี้ฮอมบาร์ ไปวันนี้เลยเนาะ อุ้ย เลิศมาก ไปจะไปสั่งกับแกล้มตวย กับแกล้มก่อนละหมู่เฮาก่อนนักอยู่เนาะ เจ้า อุ้ย อุ้ย เจริญพรเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ไหว้สาเจ้า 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 เจ้า เจ้า 23 ได้เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า
จะไปฮอมบาร์กับตุ๊ลุง
ปี้ไปกับท่านพระครูกับเจ้า
เปิ้นโทรผิด
จะไปฮอมบาร์กับตุ๊ลุง
น้องนัดเปื้อน
กูบ่ตันมึง
น้องนัดเปื้อนน้องเมื่อใดก่อ
อาทิตย์หน้าปี้
ตี้ฮอมบาร์
เจ้า
อ๋อ ไปคนเดียวนะ
ไปกั๋นเป๋นหมู่
บ่ต้องอาทิตย์หน้า
ปี้
บ่ต้องวันพูก
วันพูกน้องมีนัดกับแฟนน้อง
ก็บ่ต้องวันพูก บ่ต้องอาทิตย์หน้า เปิ้นไปได้ทุกวัน
อย่ามาโมโหอย่างปี้ก็ไปกับตุ๊ลุงแหละ
เออ จะไปตุ๊ลุง
ตุ๊ลุงจะไปแอ่วได้ กูบ่ตันมึง กูบ่ฮู้ว่าตุ๊ลุง กูนึกว่าเปื้อนกูโทรมา
เกทับเปิ้นเขา เปิ้นไปติ๊ดหน้า เปิ้นไปวันพูก อันนี้จะไปวันนี้
กูจะไปวันนี้แล้ว
มีคนนัดหรือยังเจ้า
มีนัดแล้วนะกะ กูก็นึกว่าเปิ้นนัดมาเนี่ยเป๋น
บ่ต้องนัด เดี๋ยวน้องนัดเถอะ น้องนัดกับไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มฮอมบาร์ ไปวันนี้เลย
วันนี้เลยกะ
วันนี้เลย เด่นจองโต๊ะ
จองโต๊ะกั๋นเนอะ
ฮอมบาร์เนาะ
โอเค โอเค
ต้องเยอะแน่นอน
จะเอาเปื้อนไปตวยก็ได้นะ
โอ้ย เฮ้ย
จะเอาแฟนไปตวยก็ได้ หรือว่าจะนิมนต์ท่านไปตวยก็ได้นะเจ้า
กูนึกว่าตุ๊ลุง กูสุมา
ฮอมบาร์ไปได้ทุกวันปี้ ไปได้ทุกวัน ไปได้ทุกวัน
กูฮู้ละ กูนึกว่าเปื้อนกูโทรมา
เจ้า
บ่ใจ้ต้องก๋านเอาชนะมึงเขา แต่กูว่าเปื้อนกูโทรมา กูก็จะไปฮอมบาร์
สรุปว่าวันนี้เด่นนภา โอเด็ด เด่น สาว 2000 ว่างทุกคน